ลืมสายรัดพยุงเข่าแบบเดิมไปได้เลย ตัวช่วยพยุงเข่าแบบใหม่ค่ะทุกคน เป็นรุ่นที่มีเหล็กดามสองข้างซ้ายขวานวมหนารอบวงหัวเข่า
มี ใครมีอาการข้อเข่าอักเสบ
หัวเข่าเสื่อมลูกสะบ้าหลวมหมอนรองหัวเข่าเคลื่อน
หมอน
หรือว่าใครมีปัญหาเกี่ยวกับหัวเข่าแนะนำใช้รุ่นนี้เลยค่ะทุกคนการที่มีตัวช่วยพยุงแบบนี้แล้วมีเหล็กดามทั้งสองข้างให้
การ ทำ
support ข้อพับในขณะที่เราเดินให้อยู่ในรูปในท่าที่ปลอดภัย
ให้
ไม่ว่าจะงอ 90 องศาหรือว่าเดินเหยียดตรง เหล็กดามทั้งสองข้างเขาก็จะล็อกท่าให้เราด้วย บางคนนั่งยองๆไม่ได้เลย เพราะว่าขาเนี่ยต้องพับเข้า บางครั้งเดินไปขาก็หมดแรงเฉยๆ แต่ตัวช่วยพยุงเข่ารุ่นนี้ช่วยได้ค่ะ เพราะว่ามันจะลดการออกแรงจากตัวเราได้เยอะเลย
ค่ะ
งอเข่าหรือยืดตรงได้หมด ปกติถ้าเราเดินเนี่ยขาเราจะงอโดยธรรมชาติข้างที่บาดเจ็บถ้าเราใส่ที่พยุงนี้
แต่
จะทำให้เราเดินแบบไม่งอเข่าจนเกินไป ลดอาการบาดเจ็บได้เยอะเลยค่ะ ของวีเนี่ยปวดเพราะว่าต้องเดินเยอะแบกน้ำหนักตั้งแต่ตอนท้อง
แบบ
และมีอาการเหมือนคนเข่าเสื่อม
เดินนานก็ปวดร้าวมาที่หลัง
วีชอบตรงที่เขาเนี่ยซักทำความสะอาดได้ตัวผ้าของเขาเนี่ยเป็นสปริงหนาบล็อกเข่าของเราได้ดีมากนวมรอบวงหัวเข่าก็มีความหนากว่าปกติ
ตัว ตัว สินค้าเป็นงานนำเข้านะคะ อาจจะต้องรอประมาณ 7-8 วันขนาดไซส์เข่าของเราได้
เลือก
เดี๋ยววีปักพิกัดไว้ให้นะคะ